รู้ไหมคะ ว่าหนูเหนื่อยอ่ะ
พ่อ พ่อขอโทษ อย่าอย่าดับป้อนะ
ขอโทษงั้นเหรอคะ ขอโทษแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาไหมคะ พ่อรู้ไหมคะ ว่าทุกวันนี้หนูเหนื่อยแค่ไหนอะ หนูต้องออกไปทำงานหาเงินเพื่อใช้หนี้ค่าบ้าน แล้วไหนหนูต้องดูแลพ่อที่เป็นแบบนี้อีกอะพ่อรู้ไหมว่าหนูเหนื่อยอะ ฮัลโหลแก กำลังจะไปหาเนี่ยแหละ
รีบๆมาสิยะ ช้าจังอะแก
อืมพอดีว่าติดธุระนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะรีบไปเลยนะ รอนั่นแหละ
อืม
เก็บเก็บเก็บ แก้วแตก
พ่อรู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไรอะ แต่พ่อคงไม่รู้หรอก ก็เพราะพ่อเป็นแบบนี้ไง งั้นหนูจะบอกให้พ่อรู้เอาไว้นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของหนู แล้วหนูจะออกไปฉลองกับเพื่อนด้วย ส่วนพ่อก็อยู่บ้านเก็บกวาดไปแล้วกันนะ
หลังหลังหลังอ่ะ วันเกิด วันเกิด โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ หลอดออก
เฮ้ย อากาศก็ร้อนเมื่อไหร่แก้มจะมาเนี่ย ฉันรอนานแล้วเนี่ย
หลงโทษทีนะที่ฉันมาสายอ่ะ
นี่ไอ้แก้ม แกเนี่ยว่าจะทำอะไรยะทำไมแกมาช้าขนาดนี้เนี่ย
จะเรื่องอะไรอีกล่ะก็พ่อฉันนะสิ
เออ วันนี้วันเกิดแกนะยะ เราจะไม่พูดเรื่องพ่อแกอีก โอเคปะ
โอเค
นี่ วันนี้เนี่ย ฉันมีคู่มาแนะนำแกด้วยนะ บอกเลย คนนี้เนี่ยรวยมาก แซ่บเบอร์
จริงเหรอแก แล้วหล่อปะ
ฉันว่าแกเนี่ยเข้าไปดูเองดีกว่าไปชะนี
หลง ขอบใจแกมากเลยนะสำหรับเรื่องวันนี้สบายใจขึ้นเยอะเลยอะ
ไม่เป็นไรแก วันเกิดแกทั้งทีเนี่ย ฉันก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆให้แกสิ
ใจจ้ะ
<laughs> คุณแก้มครับ
เอ่อ คุณทามมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ่านี่กำลังจะกลับกันเหรอครับ
ใช่ค่ะแก้มกับหลงเนี่ยเรากำลังจะแยกย้ายกันนะคะ
อ๋อ แล้ว คุณแก้มกลับยังไงครับ ให้ผมไปส่งไหม
เออ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะคือเดี๋ยวแก้มเรียกรถกลับเองได้ค่ะ
เออ เมื่อกี้เราไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ นี่ครับของขวัญ หวังว่าคุณจะชอบนะครับ
โหคุณทามคะ แก้วว่ามันแพงเกินไปอะค่ะไม่ดีมั้งคะ
นี่แก รับไว้เถอะ เขารวยนะ เขามีทั้งบ้าน มีทั้งรถ ถ้าเกิดว่าแกได้เป็นแฟนเขาเนี่ย แกสบายไปทั้งชาติเลย แกเชื่อฉันสิแกรับไว้เถอะ
หลงแต่ว่าคุณทามเนี่ย เขามีเมียอยู่แล้วนะแกฉันทำแบบนี้ไม่ดีมั้ง ไม่ได้หรอก นี่ค่ะฉันคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจให้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมันแพงเกินไปอ่ะฉันรับไว้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ คุณเก็บไว้เถอะนะครับ
ไม่ค่ะเอาคืนไปค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ เก็บไว้เถอะนะครับ
เอาเอาคืนไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณแก้มเป็นของขวัญวันเกิด
ก็ฉันบอกว่าเอาคืนไปไงคะ เฮ้ยเนี่ย
นี่คุณปฏิเสธผมเหรอ ฐานะทางบ้านคุณเป็นยังไง เราก็รู้ดีนะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย ก็ชอบของแพงๆกันทั้งนั้นน่ะ <laughs> ถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะ ผมจะหามาให้คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หรือว่ารถคันนี้ก็ตาม ถ้าคุณตกลง ของทั้งหมดเนี่ย จะเป็นของคุณ
นี่ แก รับไปเถอะ เชื่อฉันสิ
หลง ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันรับไว้ไม่ได้
แกนี่มันโง่จริงเลยแกก็รับไปเถอะ
หลง ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้เอาไว้นะ ฉันเองก็มีจุดยืนของตัวเองเหมือนกัน ฉันไม่มีวันทำเรื่องไม่ดีแบบนี้หรอก
เออ เรื่องของแกแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิครับ นี่คุณจะรีบไปไหนอ่ะ อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย
นี่คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยปล่อยมือฉันนะ
<laughs> ผมชอบจริงๆเลย ผู้หญิงที่เล่นตัวแบบคุณเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงที่เล่นตัวแบบคุณอ่ะ สุดท้าย มันก็แพ้เงินของผมทุกคนนั่นแหละ
นี่ฉันถามแกจริงๆเหอะ แกเป็นบ้าหรือ
โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ย นี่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 โอ๊ย โถ่ย แก มึงเก่าแล้วเหรอฮะซ่านะใช่ไหม ซ่านะใช่ไหม ฮะ ลุกเข้ามา ลุกเข้ามานี่
เฮ้ย หยุดดิ กูบอกให้มึงหยุดไง พ่อ